คลิปนี้สนับสนุนโดย STARBUX ร้านบริการกด game pass ราคาถูกสูงสุดถึง rate เก้า ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ Anime Adventure รับกดเงิน เอ บี เอ หรือ Anime Showdown ก็มีนะ มีรับกด gem ด้วย ใครที่สนใจไปที่ Fanpage STARBUX หรือลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะผม b e l e s Production นะครับผมก็คือเป็นช่องรวมผมแล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับเขาได้สร้าง Discord อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคนดูคนไหนที่อยากคุยกับพวกเราหรือว่าหาเพื่อนเล่นเกม ส่ง fan art หรือว่าใครสนใจกิจกรรมเล่นอะไรกันก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ดิสนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเข้ามากันเยอะๆนะ โอเคดีครับผม
ยืด
Unfennorkk ครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกมอ่า
ยืดยืด ยืด ไอ้เสกเหมือนเปรตเลยอะ
ตอนนี้อยู่ในเกมเอ่อ Bold Light into เอ่อ Better นะครับผมก็ชื่อก็ยาวเหมือนกัน แล้วก็อยู่กับพวกเรา b e l e t Production นะครับผมให้เสียงหน่อยครับ แก๊งพวกเรา
ฮัลโหล
พี่ครับ
เอ๊ะ
เออมาเรานี้เราจะมาพายเรือกันก็เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เข้าธีม
เล่นยังไงก็
เดี๋ยวมันไม่เข้าธีมพายเรือ
ยังไงยังไงยังไงอ้าว
เอือ
เฮ้ย
ไป
ไม่ครับไม่ครับโอเคไปแล้วตอนนี้ก็เรามาอยู่
ลุย ไอ้ไอ้เหี้ย
อยู่กับสี่คนใช่ไหมถ้าสี่คนมันต้องไม่ได้อันนี้สองคน
เฮลิคอปเตอร์
เอาเรือไททานิกมาเลย
นี่ไงสี่คนลำลำ
เรือไททานิก
นี่นี่นี่ต้องตั้งลำนี้ตั้งลำนี้อ่า
เออ
เรือไท
ไป
โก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 
เออขอ
ไป go
ขอนั่งหลังแล้ว
โก
go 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 แบ่งกันแบ่งกันอ่าโอเคพายเรือพายเรือแบ่งกันเออจุ๊บค่อย
กัน เออกูนั่ง ไปเลย
มาดิ
ค่อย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 
โอ้ย
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
ค่อย ไป
ตรงไปตรงไป
เออแต่เมื่อกี้เออเออใกล้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ใกล้ใกล้ใกล้แรงแรงเกินแรงเกิน
เฮ้ยทำไมฝั่งหนูฝั่งหนูไม่ทำงานเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำไมไปทางนี้วะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ฝั่งหนูไม่ทำงานเลยอ่ะ
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยหลัง
เฮ้ยทำไมฝั่งหนูไม่มาทำงานเลยเฮ้ยโอ
เอ้อ ก็ได้ เรือเนี้ยเอากูเปล่าล่ะไอ้น้อง
เฮ้ยไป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 เฮ้ยจะ
ไปไป
ไป
วิ่งวิ่งวิ่งค่อยค่อยไปค่อยไปเอาเอา
เฮ้ย มันดันเหี้ยอะไร กูใส่แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โจโจเดี๋ยวจมน้ำโจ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 พี่ใส่มา
ไอ้โจนี่ ไอ้โจ
ไอ้โจกลับมา
ไม่ไม่ไม่เปิดไมค์อะไรวะน่ะ
เออ
เฮ้ยอย่ารีบพายกันดิหมอดูดู
เดี๋ยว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 หยุดหยุด
เฮ้ยพายกันดิ
ไปไปไป
พายหยุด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 พายไอ้โจ
สามัคคีคือพังเลยอย่างงี้
ไอ้โจโจโจหยุดพายหยุดพายหยุดพายก่อนหยุดพายก่อนไอ้นี่
อุ้ยใครพายวะเฮ้ยใจเย็น
ไอ้โจเอานี่นี่นี่เอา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 ไม้พายเรือแช่น้ำได้เอาไม้พายเรือแช่แช่ slow ได้ เออไอ้โจโจมันอยู่กับที่มันอยู่โจมันอยู่เข้าที่เข้าที่มันเข้าที่ก่อนไอ้ระวังล่วงระวังล่วงกิ๊ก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 
ไปไป ไป ไปไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปขวาขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โฮกูแรงจัด
ไปไป
รถกูแรงจัด
เฮ้ย
ไป
รถ
รีบรีบจัดรถกูรีบ
ลดลด
ดิฟก็
จัด
ลดแรง
ดิฟอ่ะ
ไปแล้วรถ
จัดเอ้ยชนชนชน
ไปแล้วไปแล้วเอาเฮ้ยไม่สกัดดาวรุ่ง
ชนชนเฮ้ยไปซ้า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 ย
เฮ้ยอย่าระวังเขาออกระวัง
เฮ้ย map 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 ตก map ตก
ไปซ้าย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 เข้าขวาไปก่อนเออค่อยไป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 
map ตก map ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชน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 ถอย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 
เฮ้ยถอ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 ย
ถอยถอยไปไปไปต้องไปต้องไปต้องไปก่อนได้
ไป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 
ไอ้โจไอ้โจ
เออถอย
แรงแรงเกินไอ้โจ
ก่อนทำไมอ่ะ
มาแล้ว
ไป
เฮ้ยแรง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 
เฮ้ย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 
ไปไปซ้ายเฮ้ยไปซ้าย
แรงแรง ถอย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 ไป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 เออ
ถอยอ่ะเฮ้ย
เออมาดิ
checkpoint แล้ว checkpoint
มาดิ กู เร็วกว่า
checkpoint checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว
กูแรงกว่า
checkpoint แล้วโอเคเนี่ยโอเค
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่อต่อต่อไปยาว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 ไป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 ใส่
เฮ้ย ตะคริวแดกแขนกูแล้ว เฮ้ยพร้อมกันพร้อมกัน
เดินตรงเดินตรงไปพร้อมกันไป
เออเออเออ
พร้อมกัน
หนึ่งสองเออ
เออเออเออ
อะ
สอง
ซ้าย
เออ
หนึ่งเอ้ยเอ้ยแรงแรงแรง
ผ่อนแรงซ้ายผ่อนแรงซ้ายผ่อนแรงซ้ายผ่อนดิเว้ย
เฮ้ยถอย
ซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
สายผ่อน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 
ไปพอนี้ไป
เอาเอาไปไปไป
ผ่อน
สายผ่อน
ไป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 
แล้วผ่อนแล้ว
เอาผ่านแล้วผ่านแล้วไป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 
ไปไปพร้อมกันพร้อม
ไป
ตรง
กันพร้อมกัน
ไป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 
ตรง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 
ไปไปไป
โอ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกินฝั่งนี้แรงเกินอ่า
ไม่ไม่ไป
โอ้โห
เดี๋ยว
ขึ้นไม่ได้
ไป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 
ไปไปจะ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 ลึก
เย็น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 
จะลึกคลิกซ้ายอย่าลึกคลิกซ้าย
สายผ่อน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 
โอเคไปไปไปแล้ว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 ไป
สายผ่อนสายผ่อนไปขวาเสก
โอเคไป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 ขวาขวาลุยเต็มที่เฮ้ยเฮ้ยขวา
ทำไม
เอ้ยทำไมขวามัน
มันสไลด์ข้างวะ
ไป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 เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยทำไมขวาทำไมแรงกันวะ
กูต้องคุมกูต้องคุมกูต้องคุม
ขึ้น ขึ้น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 
ไปป้าบ
สายผ่อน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 
ซ้าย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 โอ้นี่นี่
ขวาผ่อนขวาผ่อนขวาผ่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวขวา
เอ้ย
ไอ้หมอรีบ
ไม่ต้องผ่อนขวาไม่
ขวาขวามาทาง
ดิ
ต้องผ่อน
มาทางนี้ตรงตรงทางนี้ไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปไปไปไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ไอ้
เฮ้ยถอยก่อนเออ
หมอดิมึงดีดิเฮียไอ้หมอรีบจัดเลย
ไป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 ตรงไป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 
ไปไปไป
เออมาดิมาดิมาดิ
ขวาขวา ขวาขวาเออ
เออเจะไปเว้ยมาดิ
checkpoint ที่สามแล้ว ไปไปไป
เฮียไม่มา
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มีอะไรคืออะไรคืออะไรวะคืออะไร
มีอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยมีมีเจ็ดสิบห้า Robux อะไรอ่ะ
สาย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 ไปสายไปเฮ้ยไอ้เสก
คืออะไรวะ คือ
เอ้ยเสก
ระวังตายนะ
อะไรวะกู
เฮ้ยค่อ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 ยอ้าวไอเสก
ไม่ดูเลย
ไอ้เสกเอา
หมอ
เอาไอเสกเสกจมน้ำเสกจมน้ำไปรับ
ทำไมกูขึ้นไม่ได้ทำไมกูขึ้นไม่ได้
ไปเสกจมน้ำเสกจมน้ำถอยเสกถอยรับเสกถอยรับเสก
กูจงแล้ว
เฮ้ยรับรับรับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อจุด save save จุด
รับ
save มันเป็น
รับเสกรับเสก
save point นี่หว่า
เออแล้วเนี่
เนี่ยเนี่ย
ใช่
ยมามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเค เฮ้ยเพื่อนด้านหน้าไม่มีด้านหน้าไม่มีรู้ว่านะค่อยค่อย
ไม่ต้องห่วงเรา
ค่อยๆไป
อ๋อ
ค่อย
ไป
พายกลับหลังเพื่อน
ๆเอาใครกับหลังเอาใครแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
เออไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
ไปไหนแล้ววะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วแรงเกิน
ค่อยๆดิ ไม่ไปจังหวะนี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยกำลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำลัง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  โอ้ยหมุนวางแล้วโอ้ย
เฮ้ย เขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันถอยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออการสกัดเราลูกมัน
ไปไปไป
สกัดเราลูกมัน
ไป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 
ไปไปไป ไปไปไป
ไปแล้ว
ไอ้โจไม่ซอยยิกยิกเอ้ยลุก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 
ขวาผ่อนแล้วขวาผ่อน เฮ้ยไอ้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 
เออ
โอ้
เกิน
เออปล่อยปล่อยไปไปไป
ย
เออ
สบายสบายสบายละสบายละค่อยไป
เนี่ยกับพวกเรา
เออเมื่อกี้นี้โจแม่งซอยยิกยิกอะไรเงี้ย เราก็เป็นสตีฟจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โห
slow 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 slow
แล้วแล้ว
ไอ้ไอ้
เฮ้ยจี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 โอเคไปไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตกไม่ตก
ตายไปเออพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
เออ ไปค่อยไปตรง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 ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย ตรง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 ไปตรงไปเฮ้ย
เฮ้ยอย่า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 
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ใจเย็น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 
ขวาขวา ค่อยค่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มึงไม่พาพาลานะไอ้เหี้ยโจเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรที่อะไรที่ผ่อนได้มันก็เอาแบบเอาไม้พายเอาไม้พายเรือจี
ไอ้กูมองไม่เห็นนะ
เออเราค่อยลงแล้วอุ้ยสวัสดีครับสาวน้อย
สวัสดีครับสวย
สวัสดีครับสวยๆเรามองลาอูนะมึงเดี๋ยวนี้เลี้ยวนะเฮ้ย
อุ้ยเฮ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 ้ย
ไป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 
ไอ้นี่ดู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 มือไปพายพาลาน้ำไอ้เหี้ยโจไอ้เหี้ย
เฮ้ยโจไอโจไอโจ
ไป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 
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปเฮ้ยขวาผ่อน
ผ่อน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 
ขวาผ่อนขวาผ่อนขวาผ่อนไปเฮ้ยขวาขวา
ไป
เฮ้ย
ขวาผ่อน
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาผ่อนขวาผ่อน
เฮ้ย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 ล่วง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 
ไอ้โจ โอ้ยจบแล้ว
ไอ้เหี้ยโจแม่งไม่ช่วยเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยขวาผ่อนขวาผ่อนขวาผ่อน
ขวาผ่อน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 อันนึงขวาผ่อนขวา
กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่
ขวาผ่อน slow ได้ slow ได้ slow
จะเบรกทำไมมันหมุนไม่ได้ไอ้โจไอ้เหี้ย
ไม่เจอไม่เจอ
มาแล้วมาแล้ว
มึงเอาไม้ออกจากไม้
ถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเอาไม้ออกจากไม้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยค่อยค่อยพายไถเออไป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 ขวาผ่อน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 
เดี๋ยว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  ไม่ไม่ซ้ายต้องผ่อนเมื่อกี้
อ่ะอ่ะไม่ผ่อนไม่ผ่อนลืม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 
เปิดเลยไปไปพร้อมกันหนึ่งจำบึดจำบึด
ไปไปตรง ตึมจับ
บึด
จำบึด
เฮ้ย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 
จำบึด บึดจำบึดจำบึด
ซ้าย
เฮ้ย
จำบึด
วนซ้ายวนซ้ายวน
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บึดจำบึด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
บึด
เฮ้ย
เฮ้ย
จำบึดจำบึดจำ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโจโจใจเย็นโจถอยหลัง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 
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
เออไป
เออไปไป
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
จำเอ้ยเอ้
จำ
เฮ้ยเดี๋ยว
บึดจำบึด
ยขวาเลยเออ
เดี๋ยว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 
แรงเกินโจแรงเกินแรงเกินค่อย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 
บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
ค่อยค่อยค่อยถอยก่อนถอยก่อนไอ้โจถอยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออ่ะไป
บึดจำบึดจำบึด
ไปจะบึดจะบึดจะบึดบึดบึด
บึดจำบึดจำบึดจำบึดเอ้
บึด บึดบึด
เมากูได้พัง
ย
ขวาผ่อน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 จุบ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 
เมื่อเกมเนี้ย เมากูได้พังเมื่อเกมนี้แหละดูตรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุบจุบค่อยๆลงไปค่อยๆปึ๊บปึ๊บ slow
โอ
เฮ้ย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 อะ
slow
้ย
ไรอ่ะ
เฮ้ยค่อยค่อยค่อย
อ้าว
อ้าว
ตายกู
ได้
ไปได้อยู่
ตาย
ได้ไปได้อยู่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 อยู่ไป
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
เฮ้ยเสกเขาสู่เรือ underworld เว้ยเขาสู่ underworld underworld ไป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 ค่อยๆไปไปเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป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 
เฮ้ยเมาเมาเมา
ไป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 ปึ๊บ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 
นี่ใครอยู่ซ้ายอยู่ขวากูไม่รู้เนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันเมื่อนค่อยๆไปไป
แม่งขับง่ายกว่าเรือปกติอีกไอ้เหี้ย
ไปไป เฮ้ยอันนี้ต้องขึ้นปะอันนี้ต้องขึ้นอันนี้ขึ้นไปปะ
กูจมน้ำตายแล้ว
อ้าว ไม่นะโจล่วงค่อยๆขึ้นขึ้นปุ๊บปุ๊บวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปได้ไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย
checkpoint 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 เออเรียบร้อย
เขาคงจะงงนะเอ้าเอ้า
เอาเอา โอ้ยปุ๊บล่วงเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร checkpoint แล้ว checkpoint แล้วอ๋อเจ็ดสิบห้า Robux ก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเรือเราคว่ำอย่างเงี้ยเราเสียเจ็ดสิบห้า Robux เพื่อให้เรือมันหงายขึ้น
โอ้
ซึ่งมึงว่าเปลืองปะ
เปลืองว่ะเปลืองเกิน
เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนมันเราถ้าเกิดว่าเราเราไปพร้อมๆกันน่ะจริงๆเราไม่ต้องซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้นะเราเราเราโดนตรงไปเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เฮ้ยขึ้นมาดิน้อง
ใช้ลำใหญ่ไหม
ได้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 มา
ไป
ไปเดี๋ยวมันนึงกูยังไม่ได้ขึ้นโอเคไปค่อยๆไป
A few moments later.
เรือเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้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 
เอาเอา ความ มา
เอาไอ้เสกจมน้ำมัน
ขึ้นเรือไหม ขึ้นเรือไหม
เฮ้ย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 ขึ้น
ขึ้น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 
เฮ้ยขึ้นดีวะ
เฮ้ยมันบอกแถวนี้มันมีฉลามแถวนี้มันมีฉลามมันบอกแถว
ขึ้นขึ้น ขึ้น
มันมันมีฉลามเลยเหรอ
นี้มันมีฉลาม
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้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 นกูขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เกือจมน้ำตายเย้
มันบอกข้างหน้า กูจมน้ำ
เอาเอาเอาเรือกูมีใครบ้างวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะเนี่ย
เร็วให้สุดชีวิตของกู
เบรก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 
เบรก
เบรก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 เออได้
เบรกเบรกเบรก
ไป
อยู่
มันต้องเบรกตั้งแต่นี้เลย
ได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ค่อยๆไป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 
ซ้ายหน่อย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 ซ้ายพายซ้ายพายซ้ายพาย
ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เบรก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 
ตรงไปเบรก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 ไปซ้าย
เฮ้ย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 ไม่
ขวาขวาพายขวาพาย
ไปซ้าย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 
เฮ้ยขวาพายดิ
ขวาพายขวาพาย
ขวาขวาขวา
ซ้ายซ้ายพายซ้ายพายประคองขวาพาย
รอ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 
เฮ้ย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 
ขวาพายขวาพาย
มันฝั่งไหนวะกูอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
แม่งซ้ายขวาเย่รั่วกันหมดแล้ว
เออขวาขวาขวาเออทำให้เรือตรงเออ
เฮ้ย slow slow
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบดิ
อย่าเพิ่งรีบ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 
ใจเย็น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 
slow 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 จุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มไว้เออ ไป
เนินเนินเนินต้องต้องชะลอแล้ว
ไป
ต้องชะลอเรือแล้ว
slow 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 กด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 คลิกซ้ายคลิกซ้ายข้างคลิกซ้ายข้าง slow ไว้คลิกซ้ายข้างเออไป
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยลงค่อยลง
ปล่อย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออเนี่ยคลิกคลิก
ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปเลยปล่อยไปค่อยๆไปค่อยๆไปไปไอ้เหี้ยกดกดกดพร้อมกันสี่คนมันก็หยุดดิค่อยๆไปไปค่อยๆไป
ปล่อย ค่อยๆไป เออค่อยๆไป ไป ไปลูก
ไหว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 เฮ้ยไปไปไหนอ่ะเฮ้ยตกใจ
ตรงตรงไปเฮ้ยอย่าเพิ่งขวาขวา
เบรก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 
เบรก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 เจอเจอ checkpoint checkpoint
ไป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 มาจะถึง checkpoint แล้วไปก่อน
เออโอ้ยได้แล้ว
เออ เออเฮ้ยมันมีเอ้ยเอ้ยตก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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมาทำไม
ขวาพายอันนี้ขวาพายซ้ายพายเออพาย
ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
พายนิดนึงเออ ไปพาย
เอ้ยต้องบูทว่ะต้องบูทต้องบูท
เฮ้ย
ต้องบูทต้องบูท
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใครพื้นจะพื้นจะพื้นจะพื้น
เดี๋ยวซ้าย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 
ปึ๊ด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 
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แล้วต้องทำเรือตรงก่อน
เฮ้ยขึ้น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 เออจุ่มจุ่ม
เฮ้ย
slow slow slow
เฮ้ย เบรกเบรกเบรก slow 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 ตั้งสติ
ขวาขวาขวาไปเออแล้วนึงค่อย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  ขวาซ้ายพายอันนี้อันนี้ซ้ายต้องพายละ ซ้ายพาย slow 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 เออให้มันตรงให้มันตรงก่อนให้มันตรงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยถอยดิถอยดิ
อ่ะเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย ตรงก่อนตรงก่อนเอ้ยถอยเอ้ยตรงเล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 ย
ไปไปไป
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
เออเออเออเอ้ยขวา
เฮ้ยเบรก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 
หยุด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 
เบรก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 ตรงไปค่อยๆไป
ว่าทางต่อไปนี้ต้องชะลอกันหนักๆแล้วแหละ
โอ้โห อันเนี้ย slow แน่ๆมึงดูทางดิ ค่อยๆเฮ้ยมันนึงเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบมึงจะถอยหลังกันทำไมอ่ะ
ไอ้โจ ไอ้ใจเย็นมึง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะค่อยๆ
ค่อยค่อยค่อย
เออ
ไม่ฝั่งนู้นน่าจะถอยหลังทำไมเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
ซ้าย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 พายซ้ายพายเฮ้ยถอย
เบรกเบรกถอย
เดี๋ยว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 
เบรก
ถอยถอย
เบรก
ถอย
ถอยถอย
เบรกเบรก
ถอยถอย
ถอยถอย
เบรกถอยถอยถอยเลยเพื่อนถอยเลยถอยเลย
ถอยถอย อ่าซ้ายพาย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 นะ
control ดีๆ control ดีๆ
เฮ้
ขวาขวาขวาเบรก
ย เฮ้ยถอย
เฮ้ย
เบรก
ถอยถอย
รีบพาย
เบรกเบรก
ถอยถอย
อย่ารีบพายอย่ารีบ
เบรกเบรกเบรก
อย่ารีบพายอย่ารีบพายเบรกก่อนเบรกก่อน
เบรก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 ไป
ถอยถอยถอย
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
เดี๋ยวซ้ายพายก่อน
เออสายพายก่อนสายพายก่อน
ซ้ายพายซ้ายพายซ้ายพายเฮ้ยซ้ายถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถอย
ถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบรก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 เลยเบรก
เดี๋ยวที่กูเผลอไป
เฮ้ยเพื่อน
กูเผลอกดคลิกซ้ายค้างเมื่อกี้
เลยเบรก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 ลอย
ค่อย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  checkpoint อยู่ด้านหน้าเพื่อนค่อยใจเย็นๆไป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 ขวาขวาพายนี่ขวาพายเฮ้ยเบรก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 ถอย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 
ขออภัยขออภัย ขออภัย
ขวาพายเชี่ยอะไรซ้ายพาย
ฮะ
ขวา
ขวาเพื่อนมันเลี้ยวซ้าย
นี่ไง
อ่ะซ้ายซ้าย
ไป ซ้ายซ้ายไอ้นี่ซ้ายซ้ายซ้ายเฮ้ยขวา
ซ้าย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  เบรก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 
เบรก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายพายซ้ายพายซ้ายพายโอเคขวาพายเฮ้ยหยุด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 ขวาพายก่อน
ซ้ายหนึ่งสองสาม เฮ้ย มึงอย่ารีบดิมึงอย่ารีบดิ
ขวาพายค่อยๆไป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 เออค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไปทีละไม้เออ เอ
เออ
อ
เนิบ
ได้
อ่าอันนี้อันนี้ขวา
เนิบเนิบ
ซ้ายซ้าย
พาย อันนี้ขวาพายเอ้ยเฮ้ย
ขวาไป ขวาไปแล้วมึงพายทำไมไอ้บอส
เออ
เราต้องซ้าย
เบรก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 
ขวาพาย
ซ้ายพายซ้ายพาย
ไอ้
ซ้ายพาย
ถูกแล้ว
ซ้ายพายแล้วขวาพาย
ซ้ายพายแล้วพายทำไมวะเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งงงงงตั้งแต่นี่แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีขึ้นลงด้วยเหรอ
เฮ้ย
Baba Booey.
โอ้โหมี
น้ำทะเล
มี
งี้ด้วยวะ
จริงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขึ้นลงด้วย
ไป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 
ตรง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 ไป slow slow
เบรกเบรก
เบรกเบรก
slow slow
เบรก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 
เบรกเบรก
slow slow เออไอ้เหี้ยยากที่ผา
เบรกแล้วว่ามาถอยหลังเบรกก่อนเบรกก่อนแล้วว่ามาถอยหลัง
slow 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 ไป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  slow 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 เออ มาค่อยไป ไปปุ๊บ
งานคุณภาพ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไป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 
เบรกเบรก เบรก
slow slow เออเนี่ยคุณทีมงานคุณภาพสามัคคีคือพังนี่
ทีมงานคุณภาพ
ตรงไปตรงไป
ไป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 
เออ
อย่ามันติดฝั่งหนูได้มันล้นมันล้น
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด เออปึ๊บไปตรงไป
หมุนหมุน
ไปเลยเบรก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 
เฮ้ยเล็กกิ๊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 กตรงนั้นนั้นนั้นเฮ้ยเออ
เบรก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 
เบรกเบรกเบรก
ขวาตอนนี้ซ้ายพายตอนนี้ซ้ายพาย
ซ้ายพายไปซ้ายพายไปเออไป
สายไฟอยู่สายไฟอยู่สายไฟอยู่
โอเค
ขวา
ขวาพาย
พายพร้อม
ขวาค่อยๆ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 ค่อยๆ ค่อยๆเฮ้ยเบรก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 ถอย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 
เฮ้ยเบรกเบรกเบรก ขวาพายขวาพาย
ขวาไปขวาไปตรงไปซ้ายพาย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 
โอเคซ้ายพายต่อหยุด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 ขวาหยุดขวาหยุด
ขอหยุดขอหยุดแล้วขอหยุดแล้วโอ้โหมึงดูขึ้น
อืม
โอเคไปเตรียม
ไปต่อ
ไป ตรงตรงตรงเฮ้ยตรงเฮ้ยตรงตรง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ค่อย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 ไปค่อยไปค่อยไปค่อยไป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 ตรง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  ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อยเออ ไปตรงไปแล้วใครมันว่ายน้ำตรงนี้มึงไม่กลัวคลื่นมั้งเหรอวะ สุดโอ้เหมือนสึนามิเลยเว้ยโอ้โอ้โอ้ก็ยิปปี้อ่ะวียิปปี้
ว่าข้างหน้าเราต้องพายเร็วๆเพื่อให้มันดันแล้วเราต้องลอยลงขึ้นไปวะ
slow เปล่ามัน boost มึงดู boost
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันรู้
มุดมุด
โอเคไป
อันนี้เราพายไม่ได้
มันดัน
ไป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 
อันนี้มันไหลตามอย่างเดียว
อะไรตอนนี้ต้องไหลอันนี้ต้องไหล โอ้โหเฮ้ยทำไมด่ามันทำมันหนุกจังวะ มันป่วนอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
slow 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 เอ้ยวิ่ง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 
อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะคว่ำเรียบร้อยเอายังไม่
เฮ้ยเฮ้ยเช็ค อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
คว่ำเลย
checkpoint checkpoint
อย่าถอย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 เอา
โอ้ checkpoint checkpoint
checkpoint ก่อนเอา checkpoint ก่อน
ถอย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  ถอยค่อย เออ
หยุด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 
เฮ้ย เฮ้ยหยุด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 
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ปลาซาดีนี่เฮียนี่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยกูหิวปลากูโดดกินปลาหนึ่งหิว
เฮ้ย
ไอ้เสก
เว้ย
เสกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออไป
ขวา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 ย้ำ
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขวาขวา
ขวา
ขวาขวาพายขวาพายขวาพาย
ขวา ขวาขวาอ้าวทำไมขวาแล้วเนี่ยตก
ไป
ก็เป็นคนโยนเกมแล้วหนึ่ง
เออซ้ายซ้ายซ้ายไกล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 
ไอ้
เฮ้ยไกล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 โอ้โหคือตรงนี้แม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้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  ไอ้ไอ้ ไอ้ ความ ขึ้นยังไงวะนี่
เอาโอ้จมแล้วไว้ไว้ไว้บิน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 
เฮ้ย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 มาเราจะเอาไอ้โอ๊ตเอาไอ้โอ๊ตหายไปไหน
บิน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 
ไอ้โอ๊ตหาย
เอา ไอ้
ไอ้โอ๊ตหาย
โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเกมโบไลโบอะไรนี่นะครับก็กตี้ของเราไปเล่นโปรดักชันนะครับผมก็อยู่ถึงถึงด่านเอ่อ ด่านที่เท่าไหร่วะ
คือมรณะ
สามสี่
การปลาฟ้าดีน
ห้าหกเจ็ดแปด
ตัสดิน
ถึงด่านที่แปดนะครับผมด่านปาสดีนะครับก็เช็ค
ปลาหินผา
ใช่ปลาหินผานะครับซึ่งแม่งแข็งมากก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ part นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะผมเป็นเรโปรดักชั่นแล้วก็ผม Unfennorkk นะครับใครที่อยากดูอีกก็เม้นลงมาข้างล่างนะผมว่าอยากดูพามพาม
ครับ
part ต่อนะก็ถ้าเกิดว่ายอดไลค์เยอะหรือว่ามีคอมเมนต์มาขอก็เดี๋ยวจะมี part ต่อไป part สองต่อตามมานะโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม adios จ้า
บ๊ายบาย